สงกรานต์ไม่อยากปะแป้งเธอ เพราะกลัวคิ้วที่หน้าเธอ จะหายไป
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากคานในงานบวชปริตึงเขามารับกู1669
ไม่อยากสาดโดนตัว เพราะกลัวจะไปโดนใจ
เบื่อแล้วครับปีจิ้มม่วงเฮ้ยอยากนอนร่วงอยู่ในไอซียูใครเก่าเข้ามาวัดกูดิ
สงกรานต์ปีนี้เปลี่ยนจากสาดน้ำเป็นสาดเบียร์ได้ไหมคะ
มีใจก็สาดมาถ้าเข้าตาเดี๋ยวก็สาดไป
อยากโดนสาดแต่ไม่อยากโดนเทอยากโดนเปแต่ไม่อยากโดนทิ้ง
อยากโดนสาดแต่ไม่ผาดสมาดขับภัย
ถึงจะเป็นสงกรานต์แต่ก็เอาลงตรงนี้
อยากโดนช้อนแกง อยากโดนช้อนแกง